2 นาทีแก้ปัญหาหลังคาส่วนต่อเติมรั่วแบบ 100%ไปดูสำหรับบ้านหลังนี้ ด้านนี้ครับก็เป็นน้ำรั่วบริเวณตะเข้สันหรือสันตะเข้นะครับการออกแบบนะครับ ก็โดยส่วนใหญ่จะถูกละเลยครับเพราะคิดว่าถ้าทำมา2ฝั่งมันจะใหญ่เกินไปต้นทุนมันจะสูงนะครับให้อ้างอิงนะครับ สมมุติว่าครอบชนผนังนะครับกรณีครอบชนผนังเนี่ยน่าจะอยู่ที่ 25 30 35 ก็แล้วแต่ให้คิดช้าๆครอบตัวนี้ก็ต้องมีขนาด balance ใกล้เคียงกับครอบชนผนังครับเพราะโดยปกติแล้วเวลาที่ช่างตัดหัวแผ่นฝั่งนี้กับแผ่นนี้นะครับช่วง center นะครับ บางคนตัดไม่เสมอก็จะทำให้เว้าเช่นตัวอย่างครอบตัวนี้ข้างนี้มีความยาว 30 เซนติเมตรถูกไหมครับแต่พอช่างตัดไม่ถึง center อาจจะห่างไป5เซนติเมตรเท่ากับว่าระยะที่หนีน้ำย้อนเหลือเพียง 25 เซนติเมตรและข้อสำคัญก็อย่าลืมหักหัวแผ่นด้วยครับมาถึงจุดนี้ครับครอบ flashing ก็จะเล็กเกินไปนะสำหรับครอบชนผนังก็จะเห็นว่ามีปัญหาน้ำย้อนไม่แน่ใจว่าหักหัวแผ่นหรือเปล่านะครับแต่เป็นแผ่น PU โฟมแผ่น PU โฟมก็สามารถหักหัวแผ่นได้นะครับมาดูนะครับการฝัง flashing ก็จะฝังเข้าไปเสมอเลยอย่างเงี้ยอย่างนี้เป็นข้อด้อยครับเพราะว่าทันทีที่ยิงสารกันซึมเข้าไปก็จะเกาะได้เพียงนิดเดียวครับทำให้เกิดปัญหาการรั่วได้เพราะว่ามันบางเกินไปจากที่ผู้ผลิตแจ้งว่า 10-15 ปีก็อาจจะเหลือ 2-3 ปีเพราะพื้นที่ยึดเกาะน้อยเกินไปยกตัวอย่างนะครับถ้า flashing เป็นลักษณะนี้เวลายิงเข้าไปก็จะเห็นไหมครับว่ายึดเกาะได้น้อยมากนะครับเพราะฝังเสมอเกินไปเดี๋ยวไปดูก็ออกแบบหน้าใหญ่อ้างอิงองศานะครับส่วนสุดท้ายก็ตัวนี้ก็ต้องมีบ่าไว้สำหรับเพิ่มการยึดเกาะมีบ่าเพิ่มการยึดเกาะทำไมครับถ้าเรามีบ่าเพิ่มการยึดเกาะปกติเราจะยิงโพลีได้ประมาณ 0.2 นะครับ 0.2 มิลหรือ 1 มิลประมาณนั้นนะครับ ไม่ถึงเกิน 1 มิลแต่พออย่างนี้ครับเรายิงโพลีไปถ้าเป็นอย่างนี้ครับมันจะยิงเป็นสามเหลี่ยมนะให้นึกภาพนะมันยิงเป็นสามเหลี่ยมครับช่วงพื้นที่สามเหลี่ยมเนี่ยจะมีความหนาตั้งแต่ 5 มิลขึ้นไปนั่นแปลว่าสารกันซึมมีความหนาพอและช่วยให้การรั่วซึมนั้นได้ดีมีประสิทธิภาพย้อนกลับมาตรงนี้นิดนึงครับการบากลงรอนครับก็พยายามบากให้สนิทที่สุดนะครับถ้ามันไม่สนิทนะครับก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าหน้ามันใหญ่พอแต่ถ้ามันสนิทมันจะดูเรียบร้อยครับและสกรูในการยึดระหว่างแผ่นเมทัลชีทกับแผ่นเมทัลชีทโดยที่ไม่ได้ยิงฝากแปรก็ต้องเป็นสกรูดูดหรือสกรูตัวอ้วนสังเกตนะครับโคนจะใหญ่และปลายจะเล็กนั่นเองในส่วนของปลายหลังคานะครับโดยมาตรฐานแล้วปลายหลังคาก็ควรจะอยู่กึ่งกลางรางในขณะที่เป็นรางมาตรฐานนะครับถ้ารางไม่มาตรฐานนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นให้ดูนะครับสังเกตปลายหลังคาสั้นไม่สั้นให้ดูจากสกรูตัวสุดท้ายนะครับสกรูตัวสุดท้ายนะครับไปถึงปลายหลังคาต้องมีความยาวอย่างน้อย15 เซนติเมตรนะครับก็จะมีระยะกันน้ำย้อนอยู่ที่ประมาณ 12 เซนติเมตรนะครับเราสังเกตดูสกรูตัวสุดท้ายถึงปลายหลังคานั้นก็จะมีความยาวอยู่ประมาณ5 เซนติเมตรเพราะฉะนั้นบ้านหลังนี้ก็เกิดปัญหาน้ำย้อนแน่นอนแต่ถ้ากรณี แผ่นหลังคาเป็น PU โฟมน้ำย้อนไม่ได้ครับแต่แผ่นหลังคาจะผุเร็วเพราะทันทีที่น้ำไหลไปน้ำจะเกาะเข้าบริเวณ PU และสะสมความชื้นทำให้ปลายหลังคาผุก่อนกำหนดนั่นเองครับบางคนบอกว่าใช้ตัวปิดมุมปิดนะครับไม่จำเป็นต้องเว้นวิธีนั้นทำได้ครับแต่นะครับไอตัวปิดมุมนั้นไว้ปิดสำหรับไม่ให้เห็น PU เหลืองครับคุณสมบัติของมันถ้าจะใช้งานต้องใช้ร่วมกับ PU นะครับหรือสารกันซึมนั่นแปลว่าทันทีที่สารกัน